สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นนะครับของ West Sport นะครับเป็นตัวซีรีส์ที่เป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับล้อลายนี้นะครับกำลังนิยมนะครับใส่กับรถ City Jazz นะครับ ถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยล้อมันจะน้ำหนักเบา นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นล้องานเทียบทั่วไปถ้างานเทียบทั่วไปงานบ้านเราก็จะมีอยู่หลายงาน นะครับแล้วแต่เลือกแล้วแต่ราคาเลยแต่ถ้าเราจะนับว่าแท้เนี่ยเราต้องนับที่ต้นตำรับเขา นะครับบางทีลูกค้าผมเคยคุยนะลูกค้ายังแยกไม่ออกเลยว่างานแท้เนี่ยมันงานอะไรแค่เห็นราคาปุ๊บก็คิดว่าแท้แล้วจริงไม่ใช่นะครับคุณต้องรู้ก่อนว่า original เขาคือที่ไหน นะครับแล้วมันเป็นยังไงอ่านั่นแหละคุณจะแยกออกว่าไหนแท้ไหนเทียมตัวนี้เป็นงานทั่วไปนะครับงานบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขอบสิบห้า กว้างเจ็ดนะครับออฟอยู่ที่สามสิบห้า นะครับออฟอยู่ที่สามสิบห้านะถ้าเป็นล้อแท้ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น Made in Japan นะครับแล้วก็จะเป็นล้อที่เป็นน้ำหนักเบา นะครับอันนี้ก็งานทั่วไปนะครับแต่แค่ที่ผมยกลอยได้เพราะว่ามันขอบไม่ใหญ่ มันขอบสิบห้ามันน้ำหนักปกติถ้าคุณไปยกล้อแท้ที่เป็นล้อฟอสและขอบสิบห้านะครับคุณยกมือเดียวได้เลยมันเบามากและมันแข็งแรงนะครับแต่ราคาก็ต่างกันถ้าเป็นล้อแท้นะครับของมือสองเขาเล่นกันอยู่ก็ชุดหนึ่งก็ สามสี่ หมื่น นะครับล้อแท้เลยนะนะครับแต่ถ้าล้อทั่วไปงานเทียบของเบิร์ใหม่ก็อาจจะวงหนึ่งสองสามพันแล้วแต่งาน นะครับอันนี้คือแล้วแต่ชอบอันนี้คือผมเชิญลูกค้ามาผมส่งต่อให้สี่วงราคาหลักพัน นะครับสเปคสี่รูร้อย นะครับสี่รูมาตรฐานเลยลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะล้อแฟชั่นมือสองสภาพดีๆสวยๆผมเทิร์นมาไว้พร้อมเปลี่ยนนะครับ ร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ